คนที่เกิดในวันจันทร์ฮู้ก่อนรวยกว่า หากไผบ่เชื่ออย่าลบหลู่ ต่อไปนี้เป็นการไขความลับที่จะเฮ็ดให้ชีวิตของคนที่เกิดในวันจันทร์ร่ำรวยเป็นเศรษฐีแต่อายุยังน้อย ที่คนเกิดวันจันทร์บ่เคยฮู้มาก่อน เปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ คำทำนายหมอดูที่แม่นที่สุด ที่คนให้ความเคารพและนับถือ ได้ทำนายถึงดวงชะตา วาสนาของคนที่เกิดในวันจันทร์ และคำทำนายต่อไปนี้ สามารถฟังได้ตลอดชีวิต ถือว่าบ่แม่นเรื่องบังเอิญ เป็นเพราะบุญวาสนาของคนที่เกิดในวันจันทร์แท้ๆ ที่ได้เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้ ต่อไปจงตั้งใจฟังให้ดีๆ จะเปิดดังๆ ก็ได้ หรือหาบ่อนสงบๆ ฟัง เพราะคลิปเหล่านี้นั้น พ่อหมอขอบอกคำเดียวเลยว่า หาดูได้ยากแล้ว เพราะบ่มีไผที่จะมาบอกเคล็ดลับนี้ให้แก่ตัวท่าน มีแค่ที่นี่ที่เดียวที่จะมาบอก สิ่งที่คนเกิดวันจันทร์จะได้ฮับ หลังจากฟังคลิปนี้จบก็คือ ท่านจะได้ล่วงฮู้ถึงความลับ ที่จะเฮ็ดให้ชีวิตร่ำรวยเงินทอง แต่อายุยังน้อย บ่เชื่ออย่าลบหลู่ ต่อไปนี้ จงเฮ็ดจิตใจให้สบาย แล้วระนึกอยู่ในใจเสมอว่า ความร่ำรวยกำลังจะเข้ามาหาแล้ว เพราะสิ่งที่คนเกิดวันจันทร์ได้เคยคิด เคยฝัน และเคยปรารถนาไว้ก่อนหน้านี้ บ่ว่าจะเป็นบ้าน รถ ที่ดิน และทรัพย์สินที่มีค่าต่างๆ รับรอง และการันตีได้เลยว่า จะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอน คนที่เกิดในวันจันทร์ก่อนหน้านี้ ถือว่าชีวิตตกอับถึงขีดสุด เฮ็ดหยังทำหยังลงไป ก็บ่ขึ้นบ่เกิน ลองเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้ รับรองและการันตีได้เลยว่า ชีวิตจะดีขึ้นอย่างเห็นทันตาอย่างแน่นอน จะเฮ็ดให้ชีวิตพลิกผัน จากหลังมือเป็นฝ่ามือ จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่บ่เคยมี ก็จะกลายเป็นเศรษฐีร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง เคล็ดลับนี้จะเฮ็ดให้ความทุกข์หายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน เพราะเนื้อหาที่จะกล่าวต่อไปนี้ นำมาจากตำราโบราณโหราศาสตร์ เป็นตำราที่เก่าแก่ และแม่นยำที่สุดเท่าที่เคยมีมา ที่ได้เล่าปากต่อปาก สืบต่อกันมารุ่นต่อรุ่น แต่ในปัจจุบันนี้ เคล็ดลับนั้นกลับถูกปิดบังเสื่องซ่อนเอาไว้ ย้อนการหวงแหน บ่อยากให้ไผล่วงฮู้ถึงเคล็ดลับของความร่ำรวยนี้ ดังนั้นแล้ว พ่อหมอเองจึงอยากจะออกมาบอกเคล็ดลับเหล่านี้ ให้กับชาวผู้ที่เกิดในวันจันทร์ได้ฮับฮู้ และได้ฮับฟังไปตามๆ กัน เพื่อจะเฮ็ดให้ชีวิตหวิดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตรากตรำทั้งหลายทั้งปวง ถ้าเป็นไปได้ พ่อหมออยากให้คนที่เกิดในวันจันทร์ เปิดคลิปนี้ฟังในก่อนจะนอนทุกๆ คืน เพราะเป็นการซึมซับเคล็ดลับแห่งเงินตรา ลงไปในสมอง และฝังไว้ในจิตใต้สำนึก เพื่อเฮ็ดให้เงินไหลมาเทมาในทุกสารทิศทุกทาง สำหรับไผคนใดก็ตามที่เกิดในวันจันทร์นั้น บ่ว่าจะเป็นพ่อแม่และญาติพี่น้อง หมู่เพื่อน หรือแฟน จงแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่เกิดในวันเหล่านั้นได้รับฟังซะ เพื่อเป็นการปลดปล่อยเวรกรรมที่อยู่ในตัวท่านออกไปให้หมด ที่มันคอยฉุดดึง บ่เฮ็ดให้ชีวิตท่านนั้นร่ำรวยเสียที และเพื่อเป็นการเปิดดวงชะตา เปิดฮับเอาโชคลาภและเงินทอง ถ้าอยากหวิดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตรากตรำทั้งหลายทั้งปวง จงฟังคลิปนี้ให้จบ พ่อหมอขอย้ำอีกว่า ถ้าอยากหวิดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตรากตรำทั้งหลายทั้งปวง จงฟังคลิปนี้ให้จบ อย่าหาว่าบ่เตือน ก่อนจะเข้าไปฮับชมฮับฟังคำทำนายดวงชะตา ตำราโบราณโหราศาสตร์ ฝากทุกท่านกดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นการเปิดดวง เปิดทรัพย์ฮับโชค และเพื่อที่จะบ่พลาดคำทำนายดวงชะตาใหม่ๆ ได้แล้วทางช่องของพวกเฮา ต่อไปนี้เป็นการเปิดคำทำนายตำราโบราณโหราศาสตร์ ที่เป็นคำทำนายหมอดูที่แม่นที่สุด ที่คนให้ความเคารพและนับถือ ได้ทำนายเอาไว้ว่า คนที่เกิดในวันจันทร์นั้น บ่ว่าจะเป็นหญิงและชาย จุดเด่นที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดนั่นก็คือ เป็นคนที่มีเสน่ห์ที่เป็นศรีแก่ตัว จึงเฮ็ดให้คนที่เกิดในวันจันทร์นั้น มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงกันข้ามเข้ามาหาได้แบบง่ายๆ และเป็นคนที่มีดวงชะตาวาสนาดีกว่าคนที่เกิดใน 7 วันเลยก็ว่าได้ เพราะมักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาให้การอุปถัมภ์ค้ำชู เฮ็ดให้ชีวิตเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานที่เฮ็ดอยู่ จึงเฮ็ดให้ชีวิตประสบผลสำเร็จ และร่ำรวยเงินทอง ดวงชะตาวาสนาของคนที่เกิดในวันจันทร์นั้น ตอนยังน้อย ชีวิตอาจจะพบพ้อกับความทุกข์ยากลำบากตรากตรำ เนื่องจากฐานะทางด้านครอบครัวก็เป็นคนที่หาเช้ากินค่ำ จึงเฮ็ดให้ชีวิตของคนที่เกิดในวันจันทร์นั้น ต้องได้ต่อสู้และดิ้นรน เพื่อความอยู่รอดของตนเองและครอบครัว จึงเฮ็ดให้ชีวิตของคนที่เกิดในวันจันทร์นั้น ฮู้วิชาต่อสู้ชีวิตมาตั้งแต่น้อยเยาว์วัย และเฮ็ดให้ชีวิตได้เปรียบกว่าคนที่เกิดในวันอื่นๆ เลยก็ว่าได้ ถึงว่าชีวิตของคนที่เกิดในวันจันทร์นั้น จะลำบากแต่อายุยังน้อยก็ตาม แต่เมื่อชีวิตก้าวขึ้นมาสู่วัยกลางคนแล้ว ดวงชะตาก็พลิกผัน จากหลังมือเป็นฝ่ามือ จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่บ่เคยมี ก็จะกลายเป็นเศรษฐีร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง ดวงชะตาของคนที่เกิดในวันจันทร์นั้น ในตำราโบราณโหราศาสตร์ยังได้กล่าวไว้อีกว่า คนที่เกิดในวันจันทร์เป็นคนที่มีดวงฮวงจุ้ยติดตัวมาตั้งแต่เกิด เฮ็ดให้เป็นคนที่มีดวงผูกพันกับเหล่าเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตาแนมบ่เห็น จึงเฮ็ดให้คนที่เกิดในวันจันทร์นั้น มีดวงมหาโภคทรัพย์ในเรื่องของเงินเงินทองทอง และดวงชะตาของคนที่เกิดในวันจันทร์นั้น เป็นคนที่มีดวงชะตา วาสนามีโอกาสสูง ที่จะถูกหวยรวยเบอร์ หรือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ถึงว่าตัวคนที่เกิดในวันจันทร์นั้น จะปิดตาจับ หลับตาซื้อ รางวัลที่ 1 ก็เข้าหาอยู่ดี ชีวิตของคนที่เกิดในวันจันทร์ จะมีโอกาสประสบผลสำเร็จสูง และร่ำรวยแต่อายุยังน้อยกว่าคนที่เกิดในวันอื่นๆ เลยก็ว่าได้ เพราะคนที่เกิดในวันจันทร์นั้น เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม และมีไหวพริบสามารถเอาตัวรอดได้อยู่เสมอ และเป็นคนที่มีหัวการค้าแต่อายุยังน้อย แต่ก็มักจะมีกรรมบางสิ่งบางอย่างที่มาขัดขวางชีวิต เฮ็ดให้ชีวิตของคนที่เกิดในวันจันทร์นั้น ติดๆ ขัดๆ เฮ็ดหยังทำหยังลงไปก็บ่ขึ้นบ่เกิน ทั้งๆ แล้ว คนที่เกิดในวันจันทร์นั้น มีโอกาสสูงที่จะประสบผลสำเร็จ และร่ำรวยแต่อายุยังน้อย ดังนั้นแล้ว พ่อหมอเองจึงอยากนำเอาเคล็ดลับนี้ ที่เฮ็ดให้ชีวิตของคนที่เกิดในวันจันทร์นั้น ร่ำรวยแต่อายุยังน้อยมาฝาก และนี่คือห้าเคล็ดลับ ที่จะเฮ็ดให้ชีวิตของคนที่เกิดในวันจันทร์ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีแต่อายุยังน้อย ที่คนเกิดวันจันทร์บ่เคยฮู้มาก่อน เมื่อได้ล่วงฮู้ถึงเคล็ดลับทั้งห้าข้อนี้แล้ว จะเฮ็ดให้ชีวิตร่ำรวยอย่างเห็นทันตา และชีวิตจะดีขึ้นแบบก้าวกระโดด ถ้าคนที่เกิดในวันจันทร์เฮ็ดได้ทั้งห้าข้อต่อไปนี้ ชีวิตเมื่อเฮ็ดหยังทำหยังลงไป ก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เงินทองจะไหลมาเทมา ค้าขาย หยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด เงินจะไหลนอง ทองจะไหลมา เฮ็ดให้ชีวิตลืมตาอ้าปากได้ ความทุกข์จะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน ถ้าพร้อมแล้ว ไปเริ่มกันเลย เคล็ดลับในข้อที่ 1 นั่นก็คือ การไหว้พระเช้าแลง เคล็ดลับที่เฮ็ดให้คนธรรมดาทั่วไป กลายเป็นเศรษฐีนั่นก็คือ การไหว้พระสวดมนต์เช้าแลง เพราะจะเฮ็ดให้เหล่าเทพเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตาแนมบ่เห็น จะมาอวยพรชี้ทางให้แก่ชีวิต เฮ็ดให้เป็นคนที่มีดวงแห่งความโชคดี และเฮ็ดให้ดวงชะตาจะมีโอกาสสูง ที่จะถูกหวยรวยเบอร์ หรือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เฮ็ดให้เงินล้านจะหล่นทับแบบบ่ทันได้ตั้งตัว เคล็ดลับในข้อที่ 2 นั่นก็คือ การรักษาศีลห้า เคล็ดลับในข้อนี้ที่เฮ็ดให้คนธรรมดาทั่วไป กลายเป็นคนที่ร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทองนั่นก็คือ การฮักษาศีลห้า เพราะการฮักษาศีลห้านั้นเป็นที่มาที่เฮ็ดให้ดวงฮวงจุ้ยจับ เฮ็ดให้เป็นคนที่มีดวงมหาโภคทรัพย์ ในเรื่องของเงินเงินทองทอง เฮ็ดให้ดวงชะตาเปลี่ยน จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่บ่เคยมี ก็จะกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในตระกูล เคล็ดลับในข้อที่ 3 นั่นก็คือ การขอขมาพ่อแม่ เคล็ดลับในข้อนี้เฮ็ดให้คนธรรมดาทั่วไป กลายเป็นคนที่ร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง นั่นก็คือ การขอขมาพ่อแม่ และการขออโหสิกรรมจากพ่อและแม่ หรือบิดามารดานั่นเอง เคล็ดลับในข้อนี้จะเฮ็ดให้ชีวิตหมดเวรหมดกรรม เพราะกรรมที่ได้เฮ็ดต่อบิดามารดานั้น เป็นกรรมที่หนักหน่วงที่สุด เฮ็ดให้ชีวิตติดขัด เฮ็ดหยังทำหยังลงไปก็บ่ขึ้นบ่เกิน ดังนั้นแล้ว ควรขอขมาพ่อแม่ หรือขออโหสิกรรมจากพ่อและแม่ และเคล็ดลับเหล่านี้จะเฮ็ดให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง เฮ็ดหยังทำหยังลงไป ก็จะมีแต่ความราบรื่น ค้าขาย หยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด เฮ็ดให้ความทุกข์หายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน เคล็ดลับในข้อที่ 4 นั่นก็คือ การใช้สีที่เป็นมงคลประจำวันเกิด เคล็ดลับที่เฮ็ดให้คนธรรมดาทั่วไป กลายเป็นคนที่ร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทองนั่นก็คือ การเลือกสีที่เป็นมงคลประจำวันเกิดให้แก่ชีวิต ถือว่าเป็นสีเสริมดวงชะตา และเฮ็ดให้ชีวิตเกิดคำว่า โชคดี หรือดวงดีนั่นเอง ก่อนจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ให้ใส่เสื้อสีที่เป็นมงคลประจำวันเกิด อย่างเช่น คนที่เกิดในวันจันทร์ ควรใส่สีเหลือง คนที่เกิดในวันอังคาร ควรใส่เสื้อสีชมพู คนที่เกิดในวันพุธ ควรใส่เสื้อสีเขียว คนที่เกิดในวันพฤหัสบดี ควรใส่สีส้ม คนที่เกิดในวันศุกร์ ควรใส่เสื้อสีฟ้า คนที่เกิดในวันเสาร์ ควรใส่เสื้อสีม่วง คนที่เกิดในวันอาทิตย์ ควรใส่เสื้อที่เป็นสีแดง การใส่เสื้อที่เป็นสีประจำมงคลนั้น ก่อนจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง จะเฮ็ดให้ชะตาชีวิตมีโอกาสสูงที่จะถืกหวยรวยเบอร์ หรือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 เงินล้านจะหล่นทับแบบบ่ทันได้ตั้งตัว เคล็ดลับในข้อที่ 5 นั่นก็คือ การเฮ็ดบุญจากการปล่อยสัตว์สู่ธรรมชาติ เคล็ดลับในข้อนี้ที่เฮ็ดให้คนธรรมดาทั่วไป กลายเป็นคนที่ร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทองนั่นก็คือ การปล่อยสัตว์สู่ธรรมชาติ ควรคำนึงถึงเมื่อจะปล่อย ควรเป็นสัตว์ที่ตกอยู่ในอันตราย หรือควรซื้ออยู่ตามตลาดที่กำลังจะถูกฆ่า บุญกุศลส่วนนี้ที่ท่านได้ปล่อยสัตว์สู่ธรรมชาตินั้น เพื่อให้พวกเขามีอิสรภาพในชีวิต จะเฮ็ดให้การเงิน การงานเจริญรุ่งเรือง ค้าขายหยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด เฮ็ดให้ชีวิตมีอิสรภาพ อิสรภาพทางด้านการเงิน และอิสรภาพทางด้านเวลา ໃຜທີ່ຟັງຈົບແລ້ວ ພິມຄຳວ່າສາທຸ ແລະ ຂຽນໃນສິ່ງທີ່ຕົນເອງຕ້ອງການລົງໃນໃຕ້ຄອມເມັນນີ້ ເພື່ອເປີດດວງ ແລ້ວຊີວິດທ່ານຈະສົມດັ່ງໃຈປາດຖະໜາໄວ້ຢ່າງແນ່ນອນ.